ฮัลโหล สวัสดี ใครบอกโบ๊ทครับว่าอ่านแล้วนะครับ เขาบอก แป๊บนึง แป๊บนึง อีกแป๊บนึงจริงละ เฮ้ย ไม่ดี เดี๋ยวหลุดโดนเงี้ย โอเค ไม่รู้ว่ามันเห็นเปล่า อะไรวะเนี่ย โอ้ย เอา คุณโบ๊ทออกไปแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราบวกคนเดียวได้นะครับ เอา GG ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ โอเคนะครับ อย่างที่เห็นไปนะครับ คลิปนี้ก็จบเร็วมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงนี้ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากกดซับสไครบ์ วันนี้แน่นอนครับผมอะค่ะ